สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้หวานก็จะมารีวิวกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นคิวของ Givenchy บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ หวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้หวานด้วยนะคะ วันนี้นะคะหวานก็จะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยค่ะ Givenchy นะคะ แต่เป็นไซส์ small นะคะ ไซส์ small นั่นเองนะคะ แต่หวานทำสายยาวมันหายไป จริงๆรุ่นนี้มันจะมีสายยาวนะคะ แต่สายยาวมันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเวลาเราสะพาย crossbody นะคะ ก็สายจะประมาณนี้นะคะสะพายข้างอะไรแบบนี้เนาะ แต่เวลาถือก็จะแบบนี้หวานจะชอบถือมากกว่า
เดี๋ยวหวานจะมาบอกไซส์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวไซส์หวานจะขึ้นให้ด้านบนเหมือนเดิม มันมีสีดำส่วนใหญ่กระเป๋าหวานที่เห็นก็จะมีเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ นี่ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นฮอตฮิตของ Givenchy เลยนะคะ นี่เป็นไซส์ small นะคะ นี่ใช้บ่อยมาก แล้วก็แต่คือพอมันไม่ได้ใช้สายยาวเนาะ เนี่ยทำไมทุกใบที่มีจะต้องแบบ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้ โอ๊ย อันนี้ ไปงานแต่งมา <laughs> แล้วก็มีเหรียญนะคะ ต้องมีเหรียญ คือมันจุของได้เยอะมากนะ เพราะว่าดูดิ มันมีหลายชั้นมากอะทุกคนดูความแบบหลายชั้นอะมันใส่ของได้เยอะ เดี๋ยวหวานจะรีวิวตอนใส่ของให้นะคะ คือแบบเฮ้ยใส่ของได้เยอะจริง ชอบ ชอบมากจ้ะ แล้วก็มีช่องซิปด้านหน้าอีกอันนึง เวลาสะพายด้านข้างนะคะ แบบนี้ เอ้ยสวยนะ นี่สะพายด้านข้าง
เดี๋ยวหวานจะเปิดให้ดูด้านในนะคะว่าใส่ของอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ พวกแบบลิปสติก พวกแบบที่ใส่การ์ด กระเป๋าใส่เงิน แต่เป็นใบเล็กนะคะ แล้วก็พวก blush on แป้งพับนะคะ กุญแจรถ แล้วก็ยังเหลือที่ว่างอีกนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Givenchy รุ่นนี้นะคะ ยังไงหวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะ อยากให้หวานรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกหวานได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะมารีวิวกระเป๋าให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย